ช่วงนี้กลับมาอัปเดตสถานการณ์การเมืองครับฉากชีวิตเรืองไกรนักร้องปลาสองน้ำจากมือสอบหุ้นทักษิณสู่หุ้นพิธา ฉากชีวิตเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ยี่สิบ ปีบนถนนการเมืองจากมือตรวจสอบปมซุกหุ้นทักษิณชินวัตรจนเกิดวาทกรรมตำนานบกพร่องโดยสุจริตก่อนทำช็อกไปซบเพื่อไทยนาน สิบ ปีย้ายออกมาร่วมชายคาพลังประชารัฐกลับไปตรวจสอบค่ายสีแดงอีกรอบก่อนลุยร้องหุ้นสื่อพิธาใครจะไปเชื่อว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชื่อของเรืองไกรลีกิจวัฒนะจะกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งหลังจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวค่อนข้างตกอับทางการเมืองในช่วงที่ย้ายไปสังกัดพรรคเพื่อไทยแต่ไม่ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้ง หกสอง กระทั่งช่วงเวลา สี่ ปีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรืองไกรยื่นเรื่องร้องเรียนกล่าวหาบุคคลในรัฐบาลลุงตู่หลายครั้งกับองค์กรอิสระ แต่เป็นกระแสได้ประปรายเรื่องก็เงียบหายไปกับสายลมเรืองไกรมีบทบาทในแวดวงการเมืองมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีเคยเป็นสวและมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการตรวจสอบรัฐบาลนายทักษิณชินวัตรโดยเป็นหนึ่งในผู้เปิดโปงและยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคณะกรรมการปปช.ให้ตรวจสอบกรณีซุกหุ้นของทักษิณจนทำให้นายใหญ่ดูไบต้องหล่นวาทกรรมในตำนานอย่างบกพร่องโดยสุจริตและศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยด้วยมติเฉียดฉิว แปดต่อเจ็ด เสียงเห็นว่านายทักษิณมิได้ซุกหุ้นรอดพ้นได้จัดตั้งรัฐบาลและดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้สำเร็จ ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พรรคพลังประชาชนชนะการเลือกตั้งนายสมัครสุนทรเวชก้าวเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีท่ามกลางข้อครหาเป็นนอมินีของนายทักษิณที่ถูกรัฐประหารและหลบหนีคดีไปต่างประเทศนายเรืองไกรแกนนำกลุ่ม สี่สิบ สวขณะนั้นคือคนยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยสถานะของนายสมัครกรณีทำรายการชิมไปบ่นไปและยกโขยงหกโมงเช้าออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ขณะนั้นโดยอ้างว่านายกรัฐมนตรีห้ามมีตำแหน่งหรือเป็นลูกจ้างของเอกชนรายใดจนสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ว่านายสมัครเป็นลูกจ้างของเอกชนต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญทำให้ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไป ทว่าบทบาทของนายเรืองไกรหลังจากนั้นมีการโยกย้ายสลับฝั่งมาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแม้จะมีการยื่นเรื่องร้องเรียนตรวจสอบฝั่งตรงข้ามอยู่บ้างประปรายแต่ก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่นักโดยในช่วงก่อนการเลือกตั้งเมื่อปี หกสอง นายเรืองไกรนำข้อมูลจากสื่อกรณีการจัดโต๊ะจีนของพรรคพลังประชารัฐวงเงินกว่า ห้า ร้อยสามสิบสอง ล้านบาท และข้อครหาว่ามีข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐไปร่วมงานด้วยหรือไม่ มาร้องต่อกกต.ให้ตรวจสอบ ทว่ากกต.มีมติเห็นว่าการจัดงานโต๊ะจีนระดมทุนดังกล่าวทำโดยชอบด้วยกฎหมาย และไม่พบว่ามีข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐไปร่วมหรือเกี่ยวข้องแต่อย่างใด กระทั่งเมื่อปี หกสี่ นายเรืองไกรพลิกขั้วอีกครั้ง ลาออกจากพรรคเพื่อไทยมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐทำหน้าที่ตรวจสอบพรรคเพื่อไทยแทน แต่ก็ยังไม่มีผลงานอะไรที่เป็นรูปธรรมมากนัก ต่อมามกราคม หกห้า เรืองไกรลาออกจากสมาชิกพลังประชารัฐ และกลับมาสมัครสมาชิกใหม่อีกครั้ง เมื่อธันวาคม หกห้า โดยในการเลือกตั้ง หกหก เรืองไกรถูกส่งลงสมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ ลำดับที่ ยี่สิบสอง จากทั้งหมด แปดสิบห้า ลำดับ ถือว่าลำดับค่อนข้างสูง โดยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา เรืองไกรทำหน้าที่อย่างแข็งขัน ยื่นเรื่องร้องเรียนให้องค์กรอิสระ ทั้งกกต.และปปช.ตรวจสอบบุคคลและสมาชิกจากพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิม เช่นพรรคเพื่อไทย และพรรคก้าวไกล เป็นหลากหลายเรื่อง ทั้งประเด็นหยุมหยิม ลุกลามไปถึงประเด็นใหญ่ โทษสูงสุดถึงขั้นยุบพรรค ประเด็นที่สร้างความฮือฮาที่สุดนี้ก็คือ การขุดกรณีถือหุ้นสื่อ บริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน ของพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกของพรรคจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น ส่อเข้าข่ายขาดคุณสมบัติ ลงสมัครรับเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม โดยหากผิดจริงอาจมีผลย้อนหลังไปถึงปี หกสอง เลยด้วยซ้ำ ทั้งหมดคือฉากชีวิตของเรืองไกร หนึ่งในนักร้องปลาสองน้ำ เคยทั้งตรวจสอบทักษิณและเคยร่วมองคาพยพเพื่อไทยมานานกว่า สิบ ปี ก่อนลาออกมาร่วมชายคาพลังประชารัฐ กลับไปตรวจสอบค่ายสีแดงอีกครั้ง ศึกเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรืองไกรจะประสบผลสำเร็จได้เป็นสสสักครั้งในชีวิตหรือไม่ต้องติดตามหลังเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ทางด้านพิธาโชว์ทรัพย์สิน ไร้เงาหุ้นสื่อไอทีวี บุญยอดชี้เข้าข่ายซุกหุ้นหรือไม่ บุญยอดเปิดบัญชีทรัพย์สินพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล แจ้งเงินลงทุน สี่สิบ รายการ มูลค่ากว่า สอง ล้านบาท แต่ไร้เงาหุ้นไอทีวีชี้เข้าข่ายซุกหุ้นอีกกระทงหรือไม่ นายบุญยอดสุขถิ่นไทย สมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว เปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่แจ้งต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
กรณีเข้ารับตำแหน่งสสเมื่อปี หกสอง เพื่อตรวจสอบข้อมูลการถือครองหุ้นบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนหรือ ไอ ที วี จำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นที่ถูกนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐยื่นเรื่องร้องเรียนแก่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ตรวจสอบว่าเข้าข่ายถือครองหุ้นสื่อและไม่มีคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งหรือไม่โดยนายบุญยอดถ่ายเอกสารบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของนายพิธาทุกแผ่นโดยเฉพาะการแจ้งเงินลงทุนพบว่ามีการแจ้งจำนวน สี่สิบ รายการมูลค่า สองล้านสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทไม่พบว่ามีการแจ้งถือครองหุ้นบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นแต่อย่างใดนายบุญยอดระบุว่าบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์กรณีเข้ารับตำแหน่งสสพร้อมคู่สมรสและบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะซึ่งยื่นไว้เมื่อเข้ารับตำแหน่ง ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกสอง มีทรัพย์สิน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบจุดแปดห้า บาท มีหนี้สิน ยี่สิบสองล้านเก้าแสนห้าหมื่นสี่พันหกสิบสี่ บาท รายละเอียดแจ้งด้วยว่ามีเงินฝาก สามสิบสอง บัญชี เงินลงทุนรวม สี่สิบห้า รายการ ทั้งกองทุนเปิด กองทุนปิด และหุ้นกู้ที่น่าสังเกตคือไม่ปรากฏการแสดงรายการหุ้นของบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนแต่อย่างใด ลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องไม่เป็นเจ้าของหรือถือหุ้นในสื่อทุกประเภท ซึ่งอาจเข้าข่ายการซุกหุ้น ไม่แสดงบัญชีการถือครองต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ทั้งหมดคือการติดตามความคืบหน้าข่าวการเมืองขอบคุณเนื้อหาจากเว็บไซต์ บางกอกบิสนิวส์ ดอท คอม ครับ